โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คือช่อง One Day นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิว Arum ที่ได้มาตอนกิจกรรมแม่มาตอนนู้น ก็ฟอร์มซ้อมเล่นอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจ skin Arum ก็มาดูกันได้เนาะ ก่อนที่จะไปแลกเกี่ยววันแม่ เดี๋ยวใครพร้อมแล้วก็ตามมาเลย โอเคงั้นเดี๋ยวกดเข้าไปเลยนะตรงฮีโร่นี่ Arum สวยมากทุกคนโอ้ นี่ หมุนหนึ่งที เห่าสักครั้ง นี่ <laughs> หรือใช้คำรามดีกว่าไหม <laughs> เห่ามันจะดูมุกมิกไป อุตส่าห์ skin ตั้งแพง โอเคครับ อันนี้ก็คือ skin Arum ที่ได้มาเนาะ เป็นมิโกะเนาะ ก็ ลักษณะของ skin นี้ก็จะเป็นชุดกิโมโนะปะ ไม่รู้ไม่แน่ใจเป็นชุดแบบมิโกะเนาะ เป็นขาวแดงอะไรเงี้ย ลักษณะเป็นหญิงผู้ถูกเลือก แสงแห่งการชำระล้าง เสียงแห่งความศักดิ์สิทธิ์ บทพูดแห่งปรัชญา แล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์สุดพิเศษ บทพูดแห่งปัญญานี้ผมไม่แน่ใจเขาพูดอะไรบ้างเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ก็ฟังมาก็ไม่เข้าใจหรอก แต่ก็มันเพราะดีอะชอบตั้งแต่เล่นมา โอเค แล้วก็อันนี้มันจะมีอันนี้เป็นกรอบอยู่ไหนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาหาก่อน เจอละ อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงกรอบนี้ เดี๋ยวมันอยู่ตรง skin นี่ อันนี้เลย กรอบโปรไฟล์ Arum miko นี่ <laughs> ก็อันนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็สวยดีนะ มันก็บอกถึงรูปลักษณ์สัญลักษณ์ มันก็เป็นแบบสีเหลือง สีขาว สีแดงเนาะ มันก็โอเคนะ ค่อนข้างสวย รู้สึกว่าถ้าเล่นมันจะได้มีกำลังใจเล่นขึ้นเยอะเลย เพราะ skin มันสวย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเข้ามาใน gameplay กันได้เลย โอเค สวยเนาะ <laughs> ไม่รู้คิดไปเองเปล่า อาจจะแบบทำให้มีกำลังใจเล่นในตอนเล่นมากขึ้น แต่ตอนแรกก็ลองคิดอยู่นะว่าจะเอา skin ไทยด้วยหรือเปล่า เพราะตอนแรกก็อยากได้เหมือนกันนะ skin ไทย โอเค เตรียมพร้อม ไว้กันเลย โอเค มาเลยมา นี่มันสวยมากทุกคน เราชอบมาก นี่ พอมันหมุนตัวมันเป็นกระดิ่ง มันเป็นกระดิ่งสีทองกับสีแดง ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม มันสวย เห็นไหม มันสวยมาก <laughs> อวยเกิน โอเคมา ซึ่งที่จริงเราก็เล่นไม่ ก็เล่นบ่อยแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าชำนาญได้หรือเปล่า ก็เล่นนะได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> มา เราจะช่วยเพื่อนได้เยอะหรือเปล่า อุ้ยตื่นเต้นอะไม่เคยอัดคลิปเล่น นานๆจะอัดคลิปเล่นที อ่ะนี่เวลาเข้าใกล้ก็พยายามใช้ skill หนึ่งเยอะๆอะจะได้แบบ กระดิ่งของอารัมแต่ทุกคนน่าจะพอรู้ skill ของอารัมเนาะ skill อ่ะไอที่เป็นกระดิ่งรอบๆอ่ะมันจะดูดแล้วก็จะเพิ่มเลือดให้อารัมด้วยอุ้ยเกือบ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย โอเคกระดิ่ง3ลูกนี่ถ้าวาร์ปกลับมันสวยมากทุกคนมันสวยจริงๆเป็นสะพานใช่แล้วก็ประตูมิติวาร์ปไปศาลเจ้าปะนี่แต่มัน <laughs> นี่แต่แล้วเราเป็นอารัมเราคงงงวาร์ปไปศาลเจ้าทำไมกลับมาตรงนี้ <laughs> โอเคไปต่อ
なる神の少しとよみて差し曇り。
โอเคอ้าวหายไปหมดแล้ว
愛しき者よ、
ขาสั้นอะ
かはいずこも。
โอ้ยมาแล้ว เฮ้ย
御神。
นี่ นี่ เฮ้ยอีกนิดเดียวนี่ นี่เอ้ยได้เฉยเลย
大神に
<laughs> โอเค อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ skill 2เนาะก็ที่มันจะแบบเป็นเสือกระโดดดึงดึงดึง3ครั้งอะนะก็ถ้ากระดิ่งมัน เรียกว่าไงกระดิ่งมันครบ3อันมันก็จะกระโดดมากขึ้นเนาะ นี่เฮ้ยเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิดเดียวเองเสียดายอะมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้เฉย สุดยอดเพื่อน เฮ้ยเราได้เหรอเราเพิ่งรู้ โอ้ โอเค เฮ้ยสุดมากทุกคน เย้
万物
โหต้องขอบคุณเพื่อนในทีมมากแล้วว่าเพื่อนในทีมก็โอเคอยู่นะ
ただ人のみ
โอ้โห
いにしえを
ไหวไหมเนี่ย
しに。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยได้แล้ว skill หนึ่ง ใช่ skill ulti เฮ้ยได้เฉย โอเค skill ulti ของอารามานะมันจะเป็นอันนี้มันจะเป็นมังกรเนอะก็ถือว่าสวยเลยอะแต่ว่าปกติแล้ว skill 3ของอารัมที่เป็น ulti อะ ถ้าเราจับศัตรูก็ทำให้ศัตรูเฉยๆใช่แล้วมันก็เรียกกระดิ่งมา3อันให้ครบด้วยแล้วก็ถ้าเราหรือศัตรูได้รับความเสียหายก็ทั้งสองฝ่ายจะได้รับทั้งคู่เลยก็ใครเล่นอารัมก็กะดีๆนะ
なおき正しき真心持ちて、
เราต้องดูเรื่องเลือดให้ดีด้วยอยาก
誠の道にたごうことなかれ。
พยายามเน้นให้เลือดเรามากกว่า ศัตรูเราจะมีโอกาสเฮ้ยเพื่อนเก่งเหมือนกันนะ เราจะมีโอกาสได้จัดการศัตรูได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ เวลาอารัมใช้ ulti ใช่ปะ skill ที่3 เมื่อกี้
我もまた我欲を持ちてここへ来たりて。
ก็ ที่จริงมันจะหยุดไม่ได้เนาะแต่ว่ามันต้องแบบเอาออกจากเกมมาเลยเช่นใช้เบลดัมเงี้ยเอาออกไปเลยหรือใช้ซิปดูดศัตรูที่อารัมจับอยู่อะไรเงี้ย ก็ใครสนใจก็ค่อยๆมันต้องค่อยๆฝึกไปเนาะตัวเนี้ย
愛しき者よ、
มันเป็นระยะใกล้โดยที่จริงเราก็ไม่ค่อยถนัด
かはいずこ。
ไม่ค่อยถนัดระยะใกล้ด้วยส่วนใหญ่ก็จะเล่นพวก mage ไม่ mage ก็ carry โอเคมา นี่โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยเละเละ โอเคอันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดี โอ้เสียดายอะแต่ช่างมันเถอะ ว่าเราตายคิวแรกของเพื่อนอะทีมจะโกรธไหม โอเคมา เรามาแล้วเพื่อนเราขาสั้นนิดนึงแต่เราจะมาแล้ว
なる少しとよみて差し曇り。
เข้ามาไหมไม่ก็ได้
雨も降らぬか、君をとどめよ。
อยู่ไหนเอ่ยมานี่ โอ้ยโอ้ย เออใช่เพื่อนถ้าเราใช้ skill 2เราจะวิ่งเร็วเอ้ยได้เฉยถ้าเราใช้ skill 2อ่ะเราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเผื่อไว้ตอนเล่น Arum ก็จะประมาณนี้ หุยอยากเก็บจังเลยแต่ว่ามีแค่อันเดียวน่าจะโดดไม่ถึง โอ้ย แต่ ถ้าตีป้อมก็สวยนะมันเป็นแบบทองทองก็โอเคนะเฮ้ยเราว่า skin นี้มันค่อนข้างโอเคนะ
正しき真心持ちて、
ใครมีก็ถือว่าคุ้มนะเราคิดว่านะ
誠の道にたごうこと。
เป็นความเห็นเราล้วนๆเลยอะ <laughs> ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยเฮ้ย โอ้ยเพื่อนมาดิมาเพื่อนมา โอ้ ถอยเถอะ เฮ้ยเราว่ามันค่อนข้างโอเคแหละ รู้สึกเล่นแล้วมีกำลังใจแล้วผู้เขิม เฮ้ยกลับเถอะไม่ไหว โอเคเอ้า
万物
เอ้ยข้างบนข้างบนไม่ไหวไม่ไหวข้างบน
真を思わず。ただ人のみ、古を親しむ。
ไม่ทันเนี่ย ปล่อยแค่ปล่อยไปแล้วกัน มีไหมตรงพุ่มไม่มี อ๋อ ถ้าแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีเสียงพูดด้วยเรารู้สึกว่าเสียงมันเพราะมากเลยนะแต่เราก็แปลไม่ออกเขาพูดอะไร
愛しき者よ、かはいずこへ。
<laughs> เขาบอกอะไรนะคำปรัชญาหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ถ้าใช้จับทันน่าจะจัดการให้เพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยป้อมก็แตกมาโอ้โหล่าง น่ากลัวมากโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเราต้องตีบน <laughs> โอ้โหโคตรเสี่ยงฝากแพนด้าด้วยนะ เออ สำหรับ combo ไหมเรียกเป็น combo ไหมเซตของการเล่น Arum เนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะตามด้วยให้ skill หนึ่งอ่ะให้มันครบพยายามให้ครบ3ลูกเข้าไว้ แล้วก็ตามด้วย skill 2เนาะแล้วค่อย skill 3อย่างเงี้ยนี่ถ้าใช้ skill 3อ่ะมันก็จะจับใช่แล้วความเสียหายที่เราก็จะได้รับทั้งสองฝ่าย นี่โอ้ยต้องระวังนะทุกคน อุ้ยล่างน่ากลัวมากโอ้โหกลับเถอะล่างน่ากลัวมากไม่ไหว โอ้ยอย่าแตกนะอย่าแตกกำลังกลับ ข้ามสะพานอยู่แป๊บนึง มาแล้วเรามาแล้ว แต่เราขาสั้นโหกว่าจะถึง ช้ามาก แต่ว่าอารัมอุ้ยอีได้ด้วยสุดมาก โอเคแต่ว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ไหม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 อีโอเคเราได้ละเกาะไฟ ไม่รู้เราชอบเล่นเกาะไฟอะรู้สึกมันเท่มากเลย <laughs> มาต่อโอ้โหจะกันได้ไหมเรา สูสีจริง <laughs> เราก็รู้สึกได้มันสูสีมาก โอ้ โห โหดมาก แต่ว่า เท่าที่เล่นมาเนาะข้อเสียให้เราสัมผัสได้คือมานามันหมดไวมาก <laughs> มานาของตัวอารัมมันหมดไวมากต้องดูดีๆจะกด skill หนึ่งรัวๆก็ไม่ไหวอะ skill หนึ่งรัวๆก็ไม่ไหว แล้วก็
古をしてしむ。
Cooldown ของ skill หนึ่งอะถ้า เราโจมตีศัตรูนะแล้ว cooldown มันจะหายไปทีละ 50% 50% เงี้ย มันก็โอเคนะสำหรับตัวอารัม รู้สึกว่าเล่นพอเล่นนานๆแล้วก็รู้สึกว่าพอจับทางอะไรได้บางอย่างในการเล่นอารัมเนาะ
正しき真心持ちて、
ก็ดีโอ้ อยู่ไหนกันโอ้ไม่กล้าเข้าเลยอะ
誠の道にたごうことなかれ。
<laughs> กลัว กลัวมากเดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ จับเอ้ยดีพอดีเลย โอ้โหลึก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  โอ้โห โอ้โหแพนด้าไหวไหมโอเคโอเค โอ้ สบายใจ <laughs> อุ้ยเกรงอ่ะเราต้องมาเล่นไปด้วยเราก็พูดไปด้วยรู้สึกเขินกันนะเนี่ย <laughs> ทุกคนถ้าเราเล่นแบบ คือเราจะพยายามเล่นดีที่สุดแล้วกันเราไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะเป็นไงเนาะ แต่สูสีเกมนี้สนุกอยู่ โหอยากให้อารัมตีเร็วๆมากเลย กดดันมากโอ้ยเละแน่เราเละ อุ้ยเกือบเกือบ โอ้ย โอ้ยใจคอไม่ดี โอ้กลับเถอะไม่ไหวละ คือแบบโอ้สูสีมาก เลือดน้อยแบบน้อยแบบน้อยมาก มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆนะบนใจเย็นๆ เล่นไปโอ้จะไหวไหมเนี่ยแต่เลือดเราโอเคอยู่ เดี๋ยวเจอกระดิ่งเจอกระดิ่งเจอเสือกระโดด เฮ้ยได้เฉยเฮ้ย เฮ้ยโอเคอยู่ในตานี้โอเคมากรู้สึกมือขึ้นสุดๆไปเลย แล้วก็อารัมอะนะตัวเนี้ยมันต้องแบบเข้าจังหวะดีๆอะมันต้องดูจังหวะการเข้าดีเพราะว่าข้อเสียอีกอันนึงมันวิ่งช้าด้วยแหละ แล้วก็ เลยมันต้องระวังหาจังหวะเข้าดีๆอันนี้คือสิ่งที่ยากมันนะตอนเล่นอารัม เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าเพื่อนเราจะจับจังหวะเราได้เปล่า โอ้ย กลัวแล้ว carry ฝั่งนั้นน่ากลัวมาก โอ้ย จะไหวไหมนะ แต่ว่าตัวนี้ก็เอาจริงเนี่ยตามความรู้สึกก็คิดว่ามันก็เล่นไม่ค่อยยากเนาะ แต่ฝึกนิดๆหน่อยก็น่าจะได้ละ
を重んず。
แล้วก็ ไม่รู้ว่าคิดไปเองว่ารู้สึกว่าพวกตัวที่มีตัดเลือดอะพวกที่มีแบบตัดเลือดก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็มากังก้าอย่างเงี้ยที่ skill มันจะ มีแบบตัดเลือดไปได้อะระวังนิดนึง โอ้ย แต่ฟอร์เรนก็ต้องระวังตอนมันลำอะแล้วเราก็กลัวตอนมันลำแต่ว่าถ้าเราจับมันได้ก็โอเค โอ้แต่เพื่อนน้อยไม่กล้าเข้าเลยอะ
にたごうことなか
เอาไงดี กลัวแจกจัง <laughs> โอ้ย ไปกันเถอะเพื่อน กลัว โอ้ย แต่มันยากเหมือนกันนะเวลาเล่น อ๋อเราก็นึกได้ตัวละ ที่เราบอกว่า skill 3อะที่ ulti ก็ใช้พวกที่มันเอาออกจากเกมใช่เอาที่เราบอกว่าซิปกับเบลดัมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคืออเลสเตอร์ ถ้าอเลสเตอร์จับอารัมไว้เนี่ย skill ก็จะยกเลิกมันก็จะไม่ผิด ลองดู เอ้ย ได้เฉยเลยโห
スサノオノミコトに捧ぐ我が敵の魂を。
นี่ดึง อุ้ยแต่เกมนี้สนุกจริงชอบ อุ้ยมือสั่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย นี่เถอะ อุ้ยแต่เกมนี้เราเกมนะ โอ้เพิ่งเห็นว่าคิวไป8โอ้เดี๋ยวนะ กดเล่น support หรือเปล่าเรา โอ้โหไม่เป็นไรฮายาเตะ เรารู้นายทำดีแล้ว โอเคมา โอ้ย เนี่ยไม่ชอบ ulti ตัวนี้เลยมันไกลเกินอ่ะ โอ้ยกลัวเพื่อนมาช่วยหน่อยขอร้อง เราก็กลัวแพ้เหมือนกัน เกมมันสูสีไปอะมัน แต่มันสนุกมันต้องประมาณเนี้ย <laughs> รู้จะได้ไหม กลัว มาเร็วเข้ากันเถอะทุกคน ไม่มีใครเข้าเลย กะจังหวะยากจังมันยากตรงกะจังหวะนี่แหละ เฮ้ย ไงดี
万物真を重んず。
โอ้ย
ただ人のみ
อยากเปิดมาก ไม่มีใครตาม
古を親しむ。
เฮ้ยเราเปิดให้ก็ได้นะนาย <laughs> เฮ้ย มาแล้ว จังหวะมา โอ้ก็อันติไม่ทัน เฮ้ยแต่เลือดมันแบบแทบไม่ลดเลยตัวนี้ดี เอ้ย มาแล้วเพื่อน เร็วเร็วเร็วลุมลุมลุม เอ้ย เฮ้ย ได้คิวแบบงงๆ
我が敵の
หรือเราไม่ต้องเล่นซับแล้วเรามาเล่นสายนี้เลยดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> ได้ไหม โอเคดีดีดี เฮ้ยระวังฟอร์เรน เนี่ยเราที่จริงเราเคยคิดจะเล่นฟอร์เรนกันนะแต่ว่า คือมันต้องหัดลำรู้สึกว่าเราลำไม่เก่งเลยในการเล่นฟอร์เรน โอ้ยอยากจบเลยอะรู้สึกยิ่งยื้อยิ่งเหนื่อย แต่นี่ก็แบบพยายามแล้วนะแต่พอดีเราตีเราไม่ใช่ตัวเราตีช้าไปตีป้อมไปลอยป้อมเลยได้ไหม โอ้ ไม่ไหว ตีก็เบา โอ้นาทายา โอ้ซี่ ตาเสือไปสักตัวหนึ่ง โอ้ย จับจังหวะยากอยู่นะ อือฮึ หนีกันเถอะทุกคนไม่ไหวหรอก เกมมันสูสีดีอะชอบเลย ไม่เอาบลูก่อนแล้วกัน นี่โอ้ย โอ้โหกด เวลาเลือกตีมอนมันเลือกยากจัง ไม่รู้คิดไปเองเปล่านะ โอ้ดาร์กเหรอ เอาจริงอะเราว่าฝ่ายตรงข้ามจะจับ ฝ่ายตรงข้ามจะจับได้ก่อนนะโอ้นั่นไงไม่ทันขาดคำ สงสัยต้อง จะไหวไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโหโดนลุมไปเหอะครับโอ้โหเราจะรอดไหมไม่รอดหรอก <laughs> ไม่รอดจริงด้วย โอ้โหโดน4ตัวลุมใครจะบ้าอยู่ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้เสียดายนะเนี่ย จบแน่เลยอ่ะมันมาขนาดนี้แล้วอะ ทุกคนเรามาแล้ว เราฟื้นแล้ว โอ้ยอยากให้ดันรอบนี้จบเลยได้ไหมเพราะว่าถ้ายิ่งนานเราน่าจะไม่ไหวโอ้ฟอร์เรนโอ้ นี่ ดีมากทุกคน ไปเถอะเราไปจบกันเถอะทุกคน อยากจบแล้วเรามันกดดันเกินไปโอ้ยกลางกลาง ไหวไหมเนี่ยโอ้ยอย่าเพิ่ง ยอมแพ้ดีไหมเนี่ย โอ้ยแต่มันก็สนุกอะมันลุ้นดิเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวฟื้นเราจับเลยนะเดี๋ยวฟื้นเราจับเลยนะหนึ่งสองสามนี่ โอเค ดีดีดี ดีปึ๊ก ต้องได้แล้วเปล่า ไปไหม ดูดิเลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะ คือตัวอะไรมันดีมากเลยตรงเนี้ย คือเลือดมันลด คือมันลดแหละแต่ว่ามันก็ฟื้นไวด้วยถ้าแบบยิ่งโดนกระดิ่งยิ่งอะไรพวกเนี้ย โอ้โหคือโคตรอึกโคตรถึก จบเถอะมาเถอะจบจบมาจบจบ โหอย่าห่วงกิวอีกคุณ เออ อยากตีป้อมอ่ะตีป้อมมันก่อนได้ไหม เย่ ฝากเพื่อนด้วยนะ เย่จบแล้ว <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> โอ้ยสนุกมาก ชอบมากเลยอะนานๆจะเล่นสนุกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเจอทีมที่แบบเล่นแล้วสูสีอะคือแบบบางทีก็คือแพ้ก็คือแพ้เลยชนะก็คือแบบ คือก็ง่ายเกินอะไรเงี้ยแต่ก็โอ้ โอเคได้ขึ้นไดมอนด์แหละ <laughs> ที่จริงก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนั่นเพิ่งกลับมาเล่นได้สักพักหนึ่งก็คิดว่าฝีมือจะกลับไปหูย กดในไปอ้อนี่
神の恩恵を授かりし
ได้ MVP ด้วยหู <laughs> เดี๋ยวนะเล่นซับได้ MVP งงๆ
そう、神の子という。
ก็โอเคแหละ แต่จริงมันยากตรงรักษาชีวิตด้วยแหละในการเนี้ยโอ้โหไม่คิดว่าจะได้ MVP นี่เล่นแบบเล่นเรื่อยๆแต่แบบ โหขี้โม้สุดไม่หรอกแต่ถ้าเล่นเกมอื่นก็คือไม่อย่างนี้นะ <laughs> โอเคก็ถือว่าโอเคสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปหนึ่งตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยขอบคุณทุกคนมากนะครับสุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าเล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนกันนะครับ